1 2 3 4 5 ออกจากแผนกงานช่างมานะครับ ก็มาที่โรงคัดแยกขยะวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ตรงนี้นะครับนี่จะเป็นหลุมขยะนะครับ ขยะที่พวกกล่องนมนะครับ ที่ไม่สามารถไปทำอย่างอื่นแล้วนะครับ ก็เอามาทิ้งตรงนี้นะครับ เมื่อก่อนใช้การเผานะครับ ใช้การเผามันมีควันมีกลิ่นนะครับ ก็เลยอันตรายต่อพระที่อยู่ด้วยกันนะครับ จากนั้นก็เลยเลือกวิธีฝังนะครับ นี่เด้อนะครับ พระอาจารย์มหานพดลนะครับ ใกล้สิแล้วหรือบ่มื้อนี้
เรียบร้อยแล้วครับนี่
เอาเรียบร้อยบ่นี่ มาช้าเกินไปนะครับ ต้องมาเช้ากว่านี้นะครับเนี่ย พร้อมด้วยพวกขาวนะครับ ช่วยกันเก็บนะครับนี่ สิ่งของต่างๆ คัดแยกนะครับนี่ ได้เก็บซื่อๆ บ่ บ่ได้คัดแยกบ่
เรียบร้อย
เรียบร้อยเบิดแล้ว
คัดแยกครับอาจารย์
นู่นนะครับ
เหลือแต่ที่
พ่อขาวกำลังขูดสติ๊กเกอร์นะครับ ฉลากออกจากขวดน้ำพลาสติกนะครับ เพื่อจะได้จำหน่ายได้นะครับ ถ้าไม่ขูดออกก็จะราคาหนึ่งนะครับ เด้อ นู่น <laughs> พระอาจารย์พระครูอยู่ด้านในนู่นนะครับ พระอาจารย์พระครูใบฎีกาหนูเพียรนะครับ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ แผนกกัปปิยภูมิโรงครัวและโรงคัดแยกขยะนี้นะครับนี่ เด้อนะครับ แต่ละวันนะครับ นี่ไม่ใช่หลายวันเด้อนะครับนี่ แต่ละวันแต่ละวันนะครับ ที่ไปเก็บมานะครับ ถ้าวันไหนไม่ได้เก็บรอสักวันสองวันมันจะเยอะกว่านี้อีกนะครับ เยอะที่สุดก็เป็นขวดน้ำนะครับ อยู่ด้วยกัน 100 กว่ารูปนะครับ ก็เลยค่อนข้างจะเยอะนะครับ ถ้าเป็นช่วงงานนะครับ มีงานบุญของวัดนะครับ จะพิเศษหน่อยเยอะกว่านี้อีกนะครับนี่ ถุงพลาสติกนะครับนี่ พระอาจารย์พระครูพร้อมกับทีมงานนี่นะครับ นำมาล้างแล้วก็ตากให้แห้งนะครับ จากนั้นก็ไปอัดใส่ถุงนะครับ อัดใส่ถุงไว้และรอไปจำหน่ายนะครับ กลับมาเป็นค่าน้ำค่าไฟ ค่าภัตตาหารของวัดบ้านเก่าบ่อ พ่อขาวมาแต่บ้านใดนี่ฮะนี่ฮะ
ม่วงน้ำแดงนะครับ
ฮะ
ม่วงน้ำแดงโคกกลางผม
มาเตรียมถ้าบวชบ่นี่
ครับผม
บวชวันที่เท่าใดบัดนี้
คือมัน
หลวงตาก็สิ
วันที่ 28
วันที่ 28 บวชเฉลิมพระเกียรติบ่เนาะนี่เนาะ 28 กรกฎานะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาเชิญนะครับ ผู้ใดมีศรัทธานะครับ บวชถวายเป็นพระราชกุศลนะครับ จนถึงวันที่ 19 สิงหาคมนะครับ ใครไม่เข้าพรรษาก็สึกได้นะครับ เป็นโครงการนะของวัดนะครับ อันนี้ก็สิบวชพร้อมกันบ่นี่
บ่ครับ
เอ้า
มาช่วยงานครับ
มาช่วยงานซื่อๆ ครับ นึกว่าสิบวชนำกัน <laughs> เห็นเป็นพ่อขาวด้วยกัน นึกว่าจะบวชด้วยกันนะครับ เด้อนะครับ
บ่เด็ดดอกเพิ่นเนี่ย
ฮะ
บ่เด็ด บ่เด็ด
บ่เด็ดติครับ บ่เด็ดจังได๋เนาะ <laughs> บ่เด็ดหม่องว่าบ่บวชนี่บ่ มาแต่บ้านใดนี่พ่อขาวนี่
หนองแฮครับ
อ๋อ เด้อนะครับ มาช่วยงานพระอาจารย์พระครูนะครับ งานของวัดบ้านเก่าบ่อนี่นะครับ คัดทุกอย่างนะครับ ขยะของวัดนะครับ <laughs> กำลังตรวจดูว่ามาจากกุฏิของกระผมอาตมาภาพนี่มีส่วนไหนบ้างนะครับ ที่แน่ๆ จึงขวดน้ำนะครับ ต้องมีแน่นอนนะครับ ขวดน้ำ
สิกลับแล้ว ว่าสิ
เอา
เป็นเฒ่าแก่ซะก่อน
จะเป็นเฒ่าแก่เฮาก่อนเตรียม
ครับ
ขอโทษขออภัย
มันขายเลย
เอา มาอยู่ประจำอยู่วัดเลยเป็นหยังเอาบุญนี่เนาะ นะครับ ภารกิจหลายประการนะครับ เด้อนี่นะครับ พระอาจารย์พระครูนะครับ เก็บแต่ละอย่าง อันนี้ทำความสะอาดถุงพลาสติกบ่ครับ มื้อเช้านี่บ่ครับนี่
มีทุกมื้อครับ
บ่ อันที่กำลัง
ครับ มื้อเช้านี่
นี่นะครับ นี่ต้องทำความสะอาดแยกออกนะครับ แล้วไปล้าง ล้างมาแล้วแม่นบ่ครับนี่
นะครับ
ล้างแล้วมันก็มาแกะออก
เพื่อมันตากแห้งง่าย
<laughs>
ถ้าเอาบ่แรงออกมันงานแห้ง
โอ้ มันบ่เผยออกนะครับเนาะ นะครับ ไปตากให้แห้งนะครับ นี่นะครับ นี่พระอาจารย์พระครูท่านจะแยกออกนะครับ แต่ละอย่างแต่ละอย่างนะครับ ไม่ให้มันปนกัน ติดราคาไว้ด้วยนะครับ มีโยมมาดูงานนะครับ ก็เลยมาช่วยติดราคาให้นะครับ เวลาจะไปจำหน่ายนะครับ มันจะรู้นะครับ ว่ามีราคาเท่าไหร่นะครับ ขึ้นลงตามการตลาดนะครับ นี่ <laughs> 6 บาทบ้าง 10 บาทบ้าง 15 บาทบ้างนะครับ 12 บาทบ้าง <laughs> หลอดน้ำนะครับนี่ หลอดน้ำดื่มนะครับ นี่ 10 บาทนะครับ มันมีสองแบบนะ หลอดสีและหลอดขาวนะครับ สีขาวนะครับ ทั้งแก้วทั้งพลาสติกนะครับนี่ เด้อ อาจารย์พระครูจะเอานี่นะครับ นี่ถุงแบบนี้นะครับ เย็บเองนะครับ เย็บเองแล้วก็ใส่พวกพลาสติกลงไปนะครับ นี่พลาสติกสีขาวนะครับ อันนี้เป็นถุงพลาสติกที่แห้งแล้วนะครับ นี่ ถุง
ต้องมาติดไอ้นั่นเด้อบาดเรื่องถุงเด้อ
<laughs> นี่นะครับนี่ ตรงนี้จะเป็นที่ตากนะครับ นี่ตากพลาสติกให้แห้งนะครับ อาจารย์พระครูท่านจะทำราวไว้นะครับ แล้วตากให้แห้งนะครับ จากนั้นก็ค่อยมาเก็บนะครับ ถุงพลาสติกก็มีหลายแบบนะครับ ราคาก็จะแตกต่างกันนะครับ อันนี้ 7 บาทเองนะครับเนี่ย ราคา 7 บาทเองนะครับ บางอย่างมันแทบจะไม่มีราคานะครับ แต่ว่าถ้าไม่เอามาทำแบบนี้ก็ยิ่งนะครับ เป็นของที่ไร้ค่านะครับ ล้างทำความสะอาดแล้วก็ตากแดดให้แห้งนะครับ ยัดใส่ถุงไว้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็นำไปจำหน่ายนะครับ กลับมาเป็นค่าน้ำค่าไฟค่าภัตตาหารของวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ไม่ได้มีค่าจ้างแรงงานอะไรเด้อนะครับ ทำด้วยหัวใจนะครับ ให้วัดวาพระศาสนาสะอาดนะครับ นี่เป็นของใช้ที่เป็นพลาสติกต่างๆ ที่มันเสื่อมแล้วนะครับ เสื่อมคุณภาพแล้วก็มานี่นะครับ ขวดพลาสติกก็อัดให้แน่นนะครับ เหยียบเองนะครับ <laughs> แล้วก็อัดใส่สอบนะครับ กระสอบนี่นะครับ จากนั้นก็นำไปขายนะครับ ปีที่ผ่านมานี่แสนกว่าบาทนะครับ หมดทั้งปีนะครับ ช่วยค่าน้ำค่าไฟค่าภัตตาหารของวัดได้เยอะนะครับ จากของที่ใช้แล้วนะครับ ของที่อาจจะดูไม่มีค่านะครับ แต่ว่าอาศัยความพากเพียรพยายามนะครับ ของพระอาจารย์พระครูบดิคานุเพียรนี่นะครับ พร้อมทีมงานนะครับ ก็เลยกลายมาเป็นค่าน้ำค่าไฟค่าภัตตาหารนะครับ ของวัดนะครับ ส่วนนี้จะเป็นกระดาษนะครับนี่ กระดาษในวัดทั้งหมดนะครับนี่ เมื่อวานนี้ก็มีพัสดุมาส่งก็คงจะมานี่เหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วก็มาตรงนี้นะครับนี่ พวกกระดาษต่างๆ ก็อัดนะครับนี่ รัดให้แน่นไว้นะครับ แล้วก็นำไปจำหน่ายนะครับ แต่ไม่ได้ติดราคาไว้ว่าราคาเท่าไหร่ จักบาทครับ กระดาษลังแบบนี้ครับ ซุมื้อนี้ครับนี่
ล่าสุดไปมัน 6 บาท 6 บาท 40 ครับ
โอ้ย ราคากิโลละ 6 บาทนะครับ
แน่นอน บ่มั่นใจ
ประมาณนะครับ ประมาณ 6 บาทนะครับ อาจจะขึ้นลงบ้างนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ประมาณ 6 บาท โอ้
ล่าสุดนี่ 25 มีนานี่ครับ
25 มีนานี่ติครับ เทียบไปล่าสุดนี่ติ
แม่น
6 บาทนะครับ
ช่วงนี้อาจจะลง
ที่ติดไว้นี่บางครั้งอาจจะขึ้นลงบ้างตามตลาดนะครับ แต่อาจจะไม่มากนะครับ เดี๋ยวอันนี้ 11 บาทนะครับ พลาสติกใสนะครับ พระอาจารย์พระครูนะครับ ดูแลที่กับปีคุมโรงครัว และก็โรงคัดแยกขยะ ส่วนมากจะมาอยู่ประจำการที่โรงคัดแยกขยะนี้นะครับ เกือบทั้งวันนะครับ โรงครัวจะเป็นช่วงเช้านะครับ
แล้วเช้าก็มาละ
แล้วเช้าก็มาประจำการอยู่นี่ที่
ทำความสะอาดตอน
ดูแลทุกอย่างเป็นงานละเอียดนะครับ งานละเอียดนะครับ ต้องใช้เวลา ค่อยๆ ทำไปเรื่อยๆ นะครับ ทำไปเรื่อยๆ
ลบมัน
ไม่ใช่ง่ายๆ เด้อกว่าจะได้ขนาดนี้นะครับ พร้อมกับทีมงานพระอาจารย์มหานพดลนะครับ และก็พ่อขาว มีพ่อขาวมาช่วยสองท่านด้วยกันนะครับ วันนี้นะครับนี่
ประจำอยู่นี่หลายมื้อแล้วครับ
เอ้า
อยู่ประจำ
มาอยู่ประจำหลายมื้อแล้วติ
เป็นอาทิตย์แล้วมั้ง
พระอาจารย์พระครูท่านเขียนสถิติไว้ด้วยนะครับ แต่ละปีแต่ละปีนะครับ รายละเอียดไว้ตรงบอร์ดนี้นะครับนี่ แต่ละปีแต่ละปีที่เก็บมานะครับ รายการขายของห้างนะครับ ของรีไซเคิลนะครับ ตั้งแต่ปี 62 นู่นนะครับ จนถึงปี 65 นะครับ โอ้
ตอนนั้นบ่เขียนบ่ถึงหลักหมื่น
ป๊าด
แต่ก่อน
โอ้ย ก็
หลักหมื่น
แม่นผมก็บ่เก็บปานนี้ดอกครับ บ่เก็บรายละเอียดขนาดตั้งแต่ปี 62 นะครับ เริ่มปีวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2562 9,170 บาทเนาะครับ เริ่มแรกอีหลีเนาะครับเนาะ
หลักฐานอยู่นำทิดเบิ้มมีเบิดครับ เริ่มตั้งแต่ขายมา หลวงตาเก็บไว้บันทึกไว้เบิด
เอ้า ปี 62 นี่ขายสามเทื่อเด้นี่เนาะ
ครับ
บัดรวมแล้วมันเป็น
ครับ
20,860 บาทนะครับ เฉพาะปี 62 นะครับนี่ รวมปี 63 52,897 บาทนะครับ ปี 64 นะครับนี่ 128,088 บาทนะครับ ปี 2565 นะครับ ที่ผ่านมานี่นะครับนี่ รวมแล้ว โห เท่าใดนี่ครับนี่ 118,537 บาทนะครับ มีบวกอีกบาทนี่ 66 นะครับนี่เนาะ 9 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับ 29,935 บาทนะครับ นี่นะครับ ค่าใช้จ่ายรายรับนะครับ ที่ไปจำหน่ายนะครับ กลับมาเป็นค่าน้ำค่าไฟของวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ค่าภัตตาหารนะครับ เกิดจากขยะนี้นะครับ แต่ว่าอาศัยครูบาอาจารย์นะครับ ตั้งอกตั้งใจทำงาน เพื่อวัดวาพระศาสนา ตลอดถึงญาติโยมที่มาช่วยงานนี่นะครับ เด้อ ไม่ทำครับ รวมเกิดจากตรงนี้นะครับ ช่วยค่าภัตตาหาร แต่ว่าไปจ่ายครั้งหนึ่ง 10 ประโยชน์นะครับ จากของที่ต้องทิ้งเฉยๆ นะครับ แต่ว่ามาสามารถแปรสภาพเป็นค่าน้ำค่าไฟนะครับ บำรุงพละกำลังเรี่ยวแรงครูบาอาจารย์แม่ขาวแม่ชี ตลอดถึงญาติโยมนะครับ ผู้ให้การอุปถัมภ์ค้ำชูวัดวา นี้ก่อนเด้อ